เพื่อจะได้แบบว่า เหมาะสมคราวนี้ก็เรื่องทิศทางของ เอาล่ะครับ รู้สึกผิดมากมายที่คราวที่แล้วเนี่ย ไม่สามารถ <laughs> คือกรอบไปบังอยู่นะ รูปที่เราวาดไว้ก็เลยโดนบังซะงั้น ไม่เป็นไรครับ เราแก้ตัวกันใหม่ได้ เดี๋ยวเราจะแก้ตัวอีกทีแบบสดๆเลย เพราะว่า มันไม่ใช่แอปนี้ที่จะเปิด นี่ต้องเป็นแอปนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
Hmm. Ah, after 5 already.
แล้วก็ไม่ใช่แอปนี้ด้วย ขอโทษ แอปนี้สินะ นี่ โอเค นี่พอดีเลย ภาพที่ ขึ้นต้นกันผิดสินะ วันนี้เราก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วล่ะครับ เรื่องที่ถ้าเกิดมีไปดูตามตารางที่เราเคยวางไว้ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง solid drawing แล้วก็เรื่อง appearing solid drawing และ appearing ทำไมผมถึงจับเข้ามาอยู่เป็นตอนเดียวกัน มันค่อนข้างที่จะเกี่ยวเนื่องกัน ถ้าเป็น 2D solid drawing ก็คือการ วาดที่สวยใช่ไหมครับ ก็คือเส้นต้อง คมมั่นคง มีน้ำหนักหนาบาง แต่พอเป็น 3D แล้วจะเป็นยังไง อ่ะ แล้ว appearing ก็คือความอ่อนช้อยหรือความ ทำให้มันเกิดมีชีวิตก็คือมีท่าทางที่สวยงามขึ้นมา พอเป็น 3D แล้วเป็นยังไง มันก็คือ pose เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่เปิดแอปอีก อะไรของผม วันนี้เราจะ มา เอ๊ะ ใช่เฟรมนี้เหรอ หายไปไหนแล้ว เราจะ ใช้คลิปนี้แล้วก็สร้างแอนิเมชันเหมือนเดิม แต่ว่า คราวนี้เราจะลองดูว่า เราจะมา analyze appearing ยังไง ถ้าสมมุติเราเปิดตัว วิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็หรือตัวไหนก็ได้แหละ ทีนี้เราจะมาดูว่าอะไรที่เราจะมา analyze ในตัวคำว่า pose บ้าง แล้วทำไม pose มันถึงเอา solid drawing solid drawing solid drawing นี่กับ appearing มาอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมครับ มาดูกันลบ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 มา เราจะดูว่าอะไรที่เป็นพื้นฐานของ pose pose เนี่ย เอาให้สวยๆ เนี่ย มันก็คือจะมีสตาร์ทด้วยคำว่า line of action ใช่ไหมครับ พอเราเข้ามาเป็น 3D เนี่ย line of action เนี่ยสำคัญมากเลย ลองดูนะ ตัวนี้คิดว่าหัวมันจะต้องขึ้นมานิดนึง แต่ตัวเนี่ยยังคงอยู่อย่างนี้อยู่ เราจะแบบฟึบอย่างนี้มา line of action ตรงนี้มันบอกอะไรเรา บอกว่าตัวละครเราเนี่ยยัง approach อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ แต่หน้าเขาอะหันมองไปฝั่งนี้แล้ว มองลงด้วย ทีนี้เราจะดูว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึงจะเรียกว่าสวย เพราะว่าเราอ่านออก คือสุดท้ายมันคือ communication เราอ่านออกว่าเขาเนี่ยยังคงทำอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วเป็น pose ที่เขามี communication ว่าเขาหันหน้าไปอีกฝั่งด้วยเสียงเรียกใช่ไหมครับ อ่ะ แล้วคราวนี้พอดูเฟรมต่อไป อ่ะ เฟรมต่อไป เฟรมนี้เราเห็นแล้วว่าตัวเขาถ้าเป็น line of action มันก็คือในมุมกล้องก็แทบจะตรงมา แต่ว่าแอบจะมีความเอียงไปเล็กน้อย เนื่องจากขาอย่างนี้เนาะ Line of action คือลายขององค์ประกอบของร่างกายที่ support กันขึ้นมา เพื่อให้เห็นว่าท่าทางโดยรวมเขาเนี่ยมีทิศทางเป็นยังไง แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าหัวเขาเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือหน้าไปฝั่งนี้ แต่ว่าตัวเนี่ย approach เข้าหากล้อง เพราะว่ามันก็จะเหมือนกับการ twist ตัวเขา twist ที่หัวเนี่ยมากกว่า หัว twist มากกว่าตัวอ่ะทีนี้เราบอกว่าองค์ประกอบแรกของทำ pose เนี่ยคือ line of action ใช่ไหมครับอ่ะอันที่ 2 คืออะไร line of action เราจะมาดูว่าเขาเรียกว่า simple simple ตัว P เหรอ ตัว M สิ simple versus complex ทำไมผมถึงเอาคำนี้ขึ้นมา ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ simple versus complex เนี่ย มันคือการทำเป็นการดีไซน์ละ ดีไซน์ให้ pose มันสวย ให้ pose สวยขึ้น ก็คือถ้าดูจาก pose เมื่อกี้ รูปเมื่อสักครู่ ปุ๊บ การทำ pose นี้ตัวนี้เห็นได้ชัดเลยว่า มันคือการทำให้ pose ฝั่งหนึ่งเนี่ย มีความเรียบร้อย แล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งของ pose เนี่ย ให้มีพวก element ต่างๆ นานา พวกแขน พวกอะไรพวกเนี้ย เพื่อที่จะสร้างความน่าสนใจให้ pose ว่ามันดูแล้วมันมีอะไรมากกว่าที่แบบสองข้างเท่ากัน หรือว่าทุกอย่างมี element ออกมาสองข้าง อย่างเช่น pose ถัดมาที่เราดูกันนะเนาะ pose นี้มันเหมือนจะมีอะไรออกมาสองข้าง มันจะไม่ใช่simple complex แต่ก็ยังมีความ simple complex อยู่ ตรงที่ว่า pose ด้านเนี้ยเขาจะ close มากกว่า ก็คือไม่ได้มี element ออกมาข้างนอกมาก ก็คือเก็บอยู่ในตัวเก็บใน silhouette แต่ฝั่งเนี้ยทั้งหน้าทั้ง pipe ทั้งทุกอย่างของเขาเนี่ย เพื่อสร้างให้แบบว่ามันมี element ยื่นออกมาแล้วก็มี negative space เยอะๆแต่ตรงนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะมันต่อเนื่องจาก pose เมื่อกี้ แต่สิ่งที่เราเห็นเลยว่ามันน่าจะซ่อมหน่อย ถ้าเป็นผมนะ ผมจะ close แขนขึ้นมานิดนึง เพื่อจะเก็บให้มันรู้สึกว่าฝั่งเนี้ยมันเรียบร้อยกว่าเป็น simple complex ทีนี้ข้อที่ 3 คือสีเหลืองดีกว่า ข้อที่ 3 คือ line of action simple complex ข้อที่ 3 ผมจะมี 3 ข้อย่อย ตรงนี้ผมจะเรียกว่า bend twist push 3 อันเนี้ยมันจะเอาเข้าไปเสริม pose ที่เรามีอยู่แล้ว เราดีไซน์ line of action ละ เราดีไซน์ simple complex ละ เราทำให้มันมากกว่านั้นได้ไหม bend นี่ก็คือทำให้มันงอมากขึ้นได้ไหมสำหรับ pose นี้ ถ้าสมมติงอแค่นี้อ่ะผมจะลองลบตรงนี้ดูเนาะอ่ะตัวร่างกายคนมาประกอบด้วย 3 ส่วนที่มันจะสามารถ overlap กันได้เยอะๆ ก็คือศีรษะ ช่วงอก แล้วก็ช่วงสะโพกใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้ผมสามารถที่จะ push ให้มันเพิ่มได้ โดยการ bend ก่อน bend ก่อน โดยการเอียงตัวนี้มากขึ้น ให้มันมีความเอียงมากขึ้น เหมือนกับแอนไปข้างหลังมากขึ้น แล้วหัวก็ถึงจะแบบหัวก็ทิศเดิมก็ได้ เอียงมากขึ้น ตรงนี้เราก็ได้ bend ละ twist ก็คือเรา twist อยู่ละ ตอนนี้คือร่างกายของเขาคือช่วงบน ช่วงสะโพกใช่ไหมครับ แล้วก็ช่วงหัว 3 ช่วงนี้มันมีการ bend ละคือหัวเนี่ยไปทิศนี้ ตัวเนี่ย ยังอยู่ทิศหันหน้าเข้ากล้องอยู่ เพราะอย่างนั้นเนี่ยผมอาจจะสามารถที่จะเบนช่วงนี้ตัวกับสะโพกได้มากขึ้น ถ้าเกิดจะใช้ 3 ข้อนี้นะครับ ก็คือ เราอาจจะให้สะโพกเนี่ยมีทิศเข้าหากล้องเลย แต่ช่วงอกเนี่ยเราจะ ให้เขาเอียงไปนิดหนึ่ง ทิศไปทางนี้ หน้าเขาทิศไปทางนู้นมันก็เริ่ม twist ละ push ก็คือการทำเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงจากที่เราทำไปแล้วเบน twist เนี่ยแล้วดูว่า pose มันจะสวยขึ้นหรือเปล่า อ่ะ ทีนี้ เราลองมาดูกันว่า ตอนนี้ไม่บังแล้วเนาะ <laughs> เราลองมาดูกันว่า มายาที่เราทำอยู่ เราจะทำ pose นั้นอย่างไรอ่ะ จากที่เราเห็นจากตรงแรกครั้งแรกสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ไม่แรกสุดสิครับสัปดาห์ที่แล้ว เราเริ่ม pose เป็นอย่างนี้ เราลอง ทำ pose อีก pose หนึ่งดีกว่า pose ที่ผมบอกว่ามันจะ มันจะตรงกับไอตัวรูปที่เราทำเมื่อกี้ อันนี้ทางเทคนิคนะ เรายังไม่ได้พูดกันถึงทางเทคนิคเท่าไหร่ เรากำลังจะบอกว่าเรา apply มันยังไง สมมุติแบบนี้ ตัวเอียงมาฝั่งนี้ ไม่ต้องเอียงหมด ผมเอียงให้แค่นี้พอ ผมทำให้แขนเขา ออกมาละ วาย เฮ้ย ผมไปกดอะไรเข้า ทำไมมันเหมือนกดตลอดเวลา สักครู่นะครับ จริงด้วย <laughs> โอเค มา เวลาเราทำแอนิเมชันด้วยความที่ตัว 3D เราอ่ะมันเหมือนหุ่นกระบอกอะเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขยับอะไรทีหนึ่งมันก็ยังไม่เหมือนอย่างที่เรา อยากได้นักหรอก เราต้องค่อยๆขยับ ค่อยๆปรับไป แต่ว่าหลักการมันก็มีอยู่ อะไรที่ใหญ่กว่าขยับก่อน อย่างเช่นงานนี้ วาย งานนี้ ตัว root คือตัวใหญ่สุดที่เราจะขยับ แล้วก็อย่างอื่นก็คือตามมา เพราะฉะนั้นผมก็จะขยับรูทให้จุดที่ต้องการก่อน แล้วผมก็มาขยับเท้า ลดอันนี้ลง ใหญ่กว่าขยับก่อน เราไม่เห็นในกล้อง แต่เราก็ยังคงต้องทำงานกับมันนะเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยเสริมให้ Poses เราสวยงามมากขึ้น สมมติผมอยากต้องการความเอียงของขาตรงนี้ โอเคนะ แล้วผมก็เอียงรูทมากขึ้น เอียงไปมากขึ้น ชุบ แต่กรณีนี้คือหัวเราจะได้เห็นชัดๆว่า Pose เราจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมอาจจะลัดขั้นตอน ก็คือขยับไปเรื่อยๆแหละครับ จนกว่าเราจะได้ Pose ที่เราต้องการ ประมาณนี้หรือเปล่า แขนแล้วก็มีแต่ด้วยความที่ตัว Malcolm เนี่ยมันตัว Malcolm Pose มัน เอ้ยไม่ใช่ ร่างกายเขาแบบว่าค่อนข้างแบบ จะบอกว่าไม่สมส่วนก็ไม่เชิง คือมันก็สมส่วนของเขาแล้วเนาะ แต่ทีนี้คืออาจจะแขนยาวอะไรไปนิดนึง ทำให้เราไม่สามารถที่จะแบบทำตามตัว reference เราได้มากขนาดนั้น เราก็ต้องดีไซน์เพิ่ม ไม่ว่ากัน ทีนี้แขนเข้ามาอีกนิดนึงไหลไปเยอะเกิน ชึบ เราเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะให้เขาเอียงมากกว่านี้ เราพุชเพิ่ม เราอาจจะให้เขาเอียงไปข้างหลังด้วย ปุ๊บ ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อสักครู่เรา อันนี้ตัวนี้ก็เอียงมากขึ้น คราวนี้มาดูข้อสอบ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเก็บ ไอ้ข้อศอกใช่ไหมแต่พอมาดูมาคอมตัวนี้ชื่อมาคอมนะครับ มาคอมแล้ว มันเก๊กๆกังๆมากเลย โอเคเมื่อกี้บอกจะเก็บ ก็ได้อยู่ ทีนี้ ผมจะเก็บนิ้วเลยไหม ขอดูแบบอีกนิดหนึ่ง อ๋อเขายังไม่หันเลยเนาะเราทำตัวที่เขาหันอยู่ละ โอเค มือไม่รู้ว่าทำอะไร ระหว่างจากตรงนี้ตรงนี้ก็คือ แอนิเมชันมันก็สร้างให้ใช่ไหมครับ แต่ผมก็ลืมอีก pose หนึ่งเนาะคือ pose ที่เมื่อกี้เราดูกันคือ pose ที่เขาหันหัวไปอย่างเดียว แต่คิดว่า pose นี้น่าจะ เดี๋ยวไปเพิ่มเอาเพราะว่าความชัดเจนคือ pose นี้น่าจะชัดกว่า โอเค ผมเก็บมือนิดนึง เก็บมือนี่คือ ทำ pose มือเนาะไม่ใช่เก็บมือแบบ หดมือเข้าไป ชุบเดี๋ยวต้อง restart คอมแล้วล่ะ โอเค อุ้ย โอเค เราจะทำอย่างนี้กับทุก pose ก็คือ เรา มันจะเรียกว่า key pose ครับ pose ที่เราคิดว่าจะเป็นตัวที่เราดีไซน์แล้วก็เราเล่าเรื่องเป็น pose หลักที่เป็นการดำเนินเรื่องอะ ถ้าเกิด pose หลักเสร็จแล้ว เราก็มา break down break down ก็คือทำ pose เพิ่ม ตรงนี้น่าจะเป็นหลักการแอนิเมชันทั่วๆไปที่เราทำกันทุกครั้งอะเนาะ ก็อย่าลืมว่า คลาสนี้มันก็คือการ add on ตัวที่เรา ทำแอนิเมชันกันอยู่แล้ว ผมลืมเก็บตา เพราะว่า ตาเราทำเป็นแบบ A มันเนาะ เพราะฉะนั้น ฟุบฟุบฟุบ ลูกตาอยู่ไหนนะ มาละ โอเค โอเค ผมก็ทำ Pose เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง Pose จริงๆจะมี เนื้อหาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ คือ จะมีตั้งแต่ Pose เฉยๆ Pose ร่างกายนั่นแหละ Pose หน้า Pose มือ Pose ปาก เพราะฉะนั้น มันก็เคยเกิดจากการที่เราแบบว่า ดูความสวยงาม ดูการที่ Pose แล้วอ่านออก เราจะมีประสบการณ์แบบไหนก็ตามอะเนาะ จะแบบว่า ดูการ์ตูนญี่ปุ่นมา หรือว่าทำ Pose หน้าตัวเองมีกระจก ส่องตัวเองว่า หน้าตาเรา Pose ยังไง แล้วเราทำแอนิเมชัน Pose ยังไง ผมมีข้อสังเกตอันหนึ่งคือ เรื่องข้อศอก คือถ้า เรา เวลาเรายกแขนขึ้นมานี้จากการถ่าย reference หรือว่าการเข้าใจร่างกายการขยับนะ ถ้า Pose ที่ดูแล้ว ยกข้อศอกกลางขึ้นมาเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายหมายความว่า เราจะ เกร็ง เพราะฉะนั้น Pose ที่ดีคือ ต้อง relax ต้องมีความ loose ก็คือไม่ได้ใช้แรง ในการทำให้ถึง Pose นั้นมากนัก มันก็จะ เหมือนมีชีวิตมากขึ้น เพราะปกติ คนเราร่างกายคนเราจะออกแรงน้อยที่สุดเพื่อให้ได้ งานเยอะที่สุด งานหมายความว่าเราอยากทำท่านี้ เราอยากจะขยับจับตรงนี้ เราจะขยับน้อยที่สุด แต่ว่าเราได้สิ่งนั้นมา เราได้งาน โอเค จริงๆจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการปรับ Pose อีกอย่างตัวที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ผมวาง layout ของเขาเรียก viewport layout อะเนาะคือตรงนี้เป็นกล้อง ตรงนี้เป็น perspective viewport แล้วก็ graph editor ความเคยชินแหละ เพราะว่า ส่วนใหญ่ผมจะทำงานกับกราฟ ก็เลยเปิดให้กราฟจอใหญ่ที่สุด นี่เรากำลังเลือก choice ของการ Poses มืออยู่ ชุบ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  โอเค อ่ะ ผมขอเก็บ 2 นิ้วนี้ เข้าไปนิดนึง อ่ะ แล้วก็กาง 2 นิ้วนี้ออกมาหน่อยนึง ผิด อ่ะ แล้วก็เราเห็นนิ้วโป้งเนาะ เราก็ อะไรประมาณนี้ เป็นท่าที่ยังเก๊ๆกังๆ ยังคงแบบ เหมือนอยู่ใน pose ที่กำลัง เล่นเปียโน เล่นเปียโนไม่เป็นหรอกนะ แต่ว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ แต่พอหดมือขึ้นมามันก็ยังคงเต็มตัวที่จะเล่นอยู่ โอเค นี่คือ pose ที่เราพยายามจะสร้างขึ้น ลอง push เพิ่มไหม ลองดูว่า เฮ้ย มันทำยังไงให้มันมีชีวิตมากขึ้น ที่สังเกตง่ายๆคือ หัวไหล่ ถ้าเกิดเราเล่นกับไหล่หน่อยนึง แต่จริงๆชอบ loose loose นะ คือชอบไหล่ตกลงมา เนื่องจากเรา ทำงานแบบ อยู่หลังกล้องอะเนาะ เพราะฉะนั้น ในมุม perspective อาจจะแบบเพี้ยนๆนิดนึง แต่ให้ในกล้องเราสวย โอเค make sure ว่า eye direction เขาตรงกับที่เราต้องการให้เขามอง โอเค ประมาณนี้ ยังไม่ทำ animation นะ แค่ทำ pose เนี่ย แล้วเราก็จะทำ pose อย่างเงี้ย ไปจนจบ ทีละ pose ทีละ pose แต่ว่า งานที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์เอ้ยเมื่อคลิปที่แล้วคืออยากให้ ไปเลือกแอนิเมชันที่เราคิดว่าจะเอามาทำ demo reel ทำ port ลองหยิบมาสักอันหนึ่งที่เราชอบ แล้วก็ลองย้อนกลับไป แล้วก็ แก้หรือว่าปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรอย่างที่เราคุยกันเรื่องทั้ง staging แล้วคราวนี้เรื่อง pose เราเอาคลิปเก่ามาแล้วเราเปิดหา key pose แล้วก็ ลองจัด pose ให้มันดูชัดเจนขึ้น มี line of action มี พูดถึง line of action อันนี้ไม่ค่อยชัดนะเนาะ line of action simple complex แล้วก็ เมื่อกี้อะไรอีกนะ simple complex แล้วก็ bend twist push ให้มันมากขึ้นทีนี้มันยังมีอีกหลายหลายอย่าง แต่ว่าเริ่มต้นด้วยตรงนี้ให้ดูก่อน ดูว่า มันจะพัฒนางานของเราได้มากขึ้น แค่ไหน โอเค ลองไปดูครับ ตอนนี้เราจะได้ทั้ง staging ไปแล้วเนาะครั้งแรก ครั้งที่ 2 ตอนนี้ก็เป็น solid drawing แล้วก็ appearing แต่เราอะรวมกันมาเป็น pose ใน 3D เครทำการบ้านมา ครับผม